สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ JK โนมาแนะนำบ้านสวนสวยๆนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โนด้วยนะคะทุกท่าน ในวันนี้นะคะเป็นบ้านสวนสวยๆอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ในราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน บ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่ในแนวของสไตล์บ้านสวนนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ก็กว้างค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา สนใจดูแปลงจริงได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน หรือต้องการขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์เข้าไปได้ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเช่นกันนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ขอแนะนำบ้านสวนสวยๆ ทุกท่านได้รับชมแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ